สวัสดีครับ พบกับอมรแต่งรถเชียงรายนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับน้อง HAVAL H หก คันนี้นะครับ สีขาวโอโม H หก HAVAL คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยออกป้ายแดงมาแล้วประสบปัญหาว่าไฟหน้ารถเนี่ยไม่สว่าง อันนี้คือไฟหน้าระดับรถหลักล้านนะครับ ยังไม่สว่างเลยนะครับ ก็มาหาพวกเราแล้วก็มาดู solution ในการอัปเกรดไฟหน้ากัน ซึ่งรถรุ่นนี้ HAVAL H หก เนี่ยทำไฟหน้ายากมากๆนะครับ คันนี้เราใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ สอง วันในการติดตั้งงานในการแก้ปัญหาหน้างาน เพื่อที่ทำให้งานออกมาเสร็จสมบูรณ์ งบประมาณคันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ในภายหลังนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นโปรเจคเตอร์เลเซอร์ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ของกัปตันนะครับ กัปตันเนี่ยเป็นแบรนด์ของ Aozoom Thailand นะครับ ซึ่งโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ มีคุณภาพสูงมาก แล้วก็ใช้สำหรับรถที่มีหน้าเลนส์แคบแบบ HAVAL แบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้หลังจากติดตั้ง อันนี้คือตัวโปรเจคเตอร์ที่เราติดตั้งแทนชุดเดิมเข้าไปนะครับ ไฟสูงด้านนี้เป็นชุดเดิมของรถนะฮะ ซึ่งไม่สว่างเลย เพราะมันเป็นชิป แอล อี ดี วาง วางเรียงเรียงเรียงกัน แล้วก็กำเนิดแสงผ่านจานฉายเท่านั้นเอง แต่ว่าคันนี้ต้องการความสว่างในระดับสูง ซึ่งต้องการความสว่างในระดับ World Class นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องอัปเกรดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser แบบนี้ ซึ่งติดตั้งมาแล้วสวยงามมากเพื่อนๆดูสิ งานแบบโคตรพรีเมียมอะนะ แล้วใส่แบบสองข้าง หนึ่งข้างเนี่ยจะมีสองลูกนะครับ เท่ากับคันนี้ใช้สองชุดนะ อ่า คันนี้ใช้สองชุด แล้วได้ไฟหน้าเป็นระดับ World Class เลยนะครับ เป็นไฟหน้าที่ดีมากๆนะครับ คือลืมของเดิมไปได้เลย ตัวนี้คือพรีเมียมมากๆ แล้วก็ติดตั้งยากมากๆนะครับ ถ้าใครไม่มีประสบการณ์นะ แล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือไม่มีทีมช่างที่ที่มีประสบการณ์มากพอ ไม่สามารถทำรถรุ่นนี้ได้นะ ผมว่าผมการันตีเลยเพราะมันยากจริง แค่เฉพาะการเปิดโคมเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเกือบวันแล้ว ยากมากๆนะครับ แต่ว่าเราก็ทำจนสำเร็จ แล้วก็สวยด้วยนะครับ งานออกมาดีมาก สวยมากแล้วสว่างมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไฟหน้าหลังจากที่อัปเกรดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Laser Light รุ่นกัปตันของ Aozoom ไปแล้วเนี่ย คำว่าโคตรสว่างเป็นแบบไหน เปิดไฟหน้าครับ นี่เพื่อนๆดู ดูที่หน้าเลนส์ก่อนนะครับ ความสวยงามหลังจากที่ติดตั้งไปนะครับ เป็น Dual Projector นะครับ นี่สองลูกแบบนี้นะครับ ลูกหนึ่งก็ขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้วแต่โคตรสว่างนะดูเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็อีกสองลูกนะครับ แล้วก็พรีเมียมด้วยแบบงานสวยมากๆนะฮะ แล้วมันเข้ารูปกับโคม H เอ่อ เอช หก ไม่ใช่ เอช วัน เอช หก มากๆเลยนะครับ มาดูแสงที่บอร์ดกัน นี่ ให้ดูความเข้มแสงนะ ในระดับสูงนะ เป็นแบบนี้เลย เห็นชั้นแสงไหมครับ เห็น layer ของแสงไหมครับเพื่อนๆ มีทั้งสีฟ้า สีน้ำเงิน สีส้มนะครับ สีแบบโอ้โห ออกเป็นแบบเข้มมากๆนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงเป็นเลเซอร์นะครับ จะเห็นมีชั้นแสงของเลเซอร์ตรงบอร์ดนะครับ เป็นลูกๆกลมๆนะครับ เป็นลูกๆกลมๆ ตัวนี้มันจะช่วยส่องสว่างในระยะไกล ทำให้เวลาขับขี่ทางไกลแล้วเราชักไฟสูงขึ้นมาเนี่ย สว่างไปทั่วพื้นที่เลยนะครับ มองชัดมาก เดี๋ยวเรามาดูแสงในระยะไกลกัน อ่ะ อันนี้คือแสงที่เราใช้จริงบนถนนนะครับ สว่างแบบนี้เลย อ่ะ เปิดไฟหน้าครับ นี่สว่างแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วพุ่งไกลมากๆ อันนี้คือกัปตันนะครับ เป็น Dual Projector ใช้กัปตันสองชุดนะครับ แล้วก็ไฟสูงครับ ไฟสูงทะลุทะลวงมากๆนะครับ แล้วก็ไฟไม่โชว์ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าไมค์กันว่าหลังจากติดตั้งอัปเกรดไฟหน้าไปแล้วเนี่ย ไฟโชว์ไหมนะครับ ไฟที่ on board ไม่โชว์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ อ่า ไม่มีขึ้นโชว์ headlight นะครับ อันนี้คือปกติเลย สตาร์ทรถหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ นี่คือสตาร์ทอยู่เป็นรถไฟฟ้านะมันจะเงียบ <laughs> โอเค ไม่มีโชว์นะครับ อ่า ก็จบไปแล้วกับโปรเจกต์ HAVAL H หก นะครับ คันนี้งบ สี่หมื่น มีทอนนะครับ งบ สี่หมื่น มีทอน แต่ว่าได้ไฟหน้าระดับสูงมากๆนะครับ แล้วก็สว่างปลอดภัยแน่นอน คันนี้ลูกค้าต้องขอขอบคุณลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าบอกว่างบสูงแค่ไหนไม่สนใจ ขออย่างเดียวขอให้สว่างและปลอดภัย เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าไฟหน้านั้นสำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามเรื่องของไฟหน้ารถ ถ้าไฟหน้ารถเพื่อนๆไม่สว่างเนี่ย การเกิดอุบัติเหตุชั่วเสี้ยววินาทีเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ สู้เรายอมเสียเงินหลักพันหลักหมื่น ในการอัปเกรดไฟหน้า แล้วทุกๆครั้งที่เราขับขี่ในเวลากลางคืนเรามีความปลอดภัย เรามีความมั่นใจ เรามีประสิทธิภาพในการขับขี่เพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้เพื่อนๆช่วย save ระยะเวลาช่วย save ชีวิตและทรัพย์สินของครอบครัวของคนที่คนที่เรารัก หรือแม้แต่ของตัวเราเองนะครับ เงินหลักหมื่นซื้อชีวิตเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ดีมากสำหรับ HAVAL H หก คันนี้ คันนี้ร้านกลางลูกค้าออกมาก็เจอปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง แล้วก็ยอมเสียงบ สามสี่ หมื่นในการอัปเกรดไฟหน้า เพื่อให้เดินทางในยามค่ำคืนด้วยความปลอดภัย พวกเราแต่งรถเชียงรายเป็นมืออาชีพด้านการอัปเกรดไฟหน้าของจังหวัดเชียงราย แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เรามีประสบการณ์เยอะมากๆในการทำรถยุโรป รถญี่ปุ่น แล้วก็รถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นงานอัปเกรดไฟหน้า ชุด part รอบคัน งานจอ Android งานอื่นๆ เรามีงานค่อนข้างครบวงจรนะครับเพื่อนๆ สามารถมาปรึกษาพวกเราได้นะครับ พวกเราเป็นมืออาชีพทางด้านนี้ มีทีมช่างที่มากด้วยประสบการณ์ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ มีจิตสำนึกในการให้บริการเพื่อนๆนะครับ ในการดูแลรถเพื่อนๆ และทำให้รถของเพื่อนๆนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งที่ไว้วางใจพวกเราให้อัปเกรดงานให้ คันนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคันแรกๆในประเทศไทยหรือเปล่าที่อัปเกรดโปรเจคเตอร์ในระดับนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ออกมาได้อย่างสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณทีมช่างของเราด้วยที่ทุ่มเทนะครับ สองวันเต็มๆในการที่จะเผชิญปัญหาแล้วก็ทำออกมาได้สำเร็จนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ